สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะสำหรับคันนี้นะคะของเด็ดอีกหนึ่งคันค่ะ เป็น Harley Davidson Street Bob รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ รถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ออกจากศูนย์นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ไมล์ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยค่ะลูกค้าแต่งรอจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับสเปคของตัวรถก่อนนะคะคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า สเปค MY ค่ะ ตัวประกอบไทยนะคะ เป็นรถที่ผลิตเดือน สอง ปี สิบเก้า ค่ะ โมเดล FXBB นะคะ แล้วก็ Factory ก็ เอช ดี เอ็ม ซี Thailand นะคะ เครื่องยนต์ Milwaukee แปด ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ด Cubic หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ซีซีนะคะ สำหรับของแต่งค่ะลูกค้าอย่างแรกเลยที่เราคลาดสายตาจากน้องเข้าไปไม่ได้เลยก็คือล้อนั่นเองค่ะ ล้อหน้ากับล้อหลังนะคะ เป็นล้อของ RSD หรือว่า Roland Sands Design ค่ะ แค่ล้อก็แสนกว่าแล้วค่ะลูกค้า นี่ค่ะหล่อมากนะคะ โห นานๆเราจะได้เชยชมกันทีนะคะสำหรับล้อ RSD นะคะ ถัดมาค่ะ คันนี้ท่อนะคะเป็น Vance and Hines นะคะ คันนี้ Cam นะคะ สี่เจ็ดห้า นะคะ เสียงก็จะตุบๆตับๆ เหมือนเมื่อครู่เลยนะคะ กลองก็จะเป็นกลองของ RSD หรือว่า Roland Sands Design เช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวกรองนะคะลูกค้าก็คือรถมันสั่นนะคะแล้วน็อตมันก็จะลั่น เป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ แล้วก็คันนี้จูนคอม Direct Tune นะคะแฮนด์ค่ะ เป็นแฮนด์ของ RSD สูง สิบสอง นิ้วค่ะ ทรงเท่มากนะคะ นี่ค่ะ มือเบรกคลัตช์นะคะ สั้นๆนะคะ เป็นของ ELITE ค่ะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า HD นะคะ แอล อี ดี ของ HD ค่ะ เป็นไฟหน้ากลมนะคะ ก็เป็นไฟหน้าของ Street Bob เลยค่ะ โห คันนี้บอกได้เลยปลิวแน่นอนค่ะลูกค้า ของแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ ล้อรุ่นนี้นะคะ ไม่ได้มีกันมาให้เห็นบ่อยๆเลยค่ะ หายากมากๆนะคะ สายหัวเทียนสีส้ม Screaming Eagle ค่ะ รถปี สิบเก้า นะคะ เลขเกียร์ค่ะ สิบเก้า นะคะ สองตัวหน้าเนาะ สำหรับ Street Bob นะคะ เขาจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นเลขไมล์รวม แล้วก็ความเร็วจะขึ้นตรงนี้นะคะลูกค้า แล้วก็น้ำมันค่ะ ส่วนหน้าจอด้านล่างเนี่ยจะเป็นไฟแสดงไฟแสดงสถานะต่างๆนะคะ แล้วก็แผ่นป้ายทะเบียนข้างเท่ๆนะคะ เป็นของ HD ค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรนะคะ หรือทักไลน์หาแอดมินได้เลยนะคะ เบอร์โทรกับไลน์ค่ะ อยู่ที่มุมด้านบนของคลิปนะคะ หรือว่า description ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้าค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ